สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มายืนอยู่หน้าปากซอยจ้ะนัดพบกับผู้บ่าว เออนัดพบกับผู้บ่าวด้วยจ้ะเด้อจะพาไปเออด้วยกันวันนี้ว่าพวกทรายจะไปทำอะไรกับผู้บ่าวเนาะอันนี้ยืนอยู่หน้าปากซอย นัดเจอกันจ้ะมาแล้วจ้ะมาแล้วผู้บ่าวทรายมาแล้วพี่น้องคะโอ้ว่ามันรถเบนซ์บ่แม่นตัวเนี่ย นี่จ้ะผู้บ่าวทราย <laughs> นี่คือแฟนทรายจ้ะผู้บ่าวทราย ที่นัดเจอกันค่ะ What we gonna do, darling?
Uh, today we're off to a <laughs> grain store to take some oilseed rape that we have left over that can't fit on the wagon.
<laughs>
It's a long run.
Yeah. นี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวจะพาไปด้วยกันเนาะเอาไอ้นั่น เอาเม็ดน้ำมันเห็นไหมจ้ะหมายถึงว่าไอ้ rapeseed เห็นไหมมันเป็นน้ำเม็ดน้ำมันเขามาเอาที่ฟาร์มแล้ว ทีนี้เขาใส่ในเขาใส่เอาไปไม่หมดนะจ้ะพวกทรายก็เลยจะเอาต้องเอาไปให้เขาส่วนที่เหลือนะจ๊ะเนาะก็คือนี่แหละผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่ที่ฟาร์มจะขายอีกอย่างหนึ่งในปีนี้เนาะค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ปีที่เราทำปีนี้เราก็ทำข้าวสาลี่ข้าวไอ้บาเล่แล้วก็แล้วก็ไอ้ rapeseed นี่ไหมค่ะ ก็คือน้ำไอ้ไม่ใช่เมล็ดน้ำมันเห็นไหมค่ะ rapeseed เหมือนที่สายเคยถ่ายให้ดูเนาะเป็นเม็ดสีดำๆที่ดอกสีเหลืองๆแม่จ๋ามาไปด้วยกันที่นี่จ้ะ <laughs> You alright?
I'm all right, thank you.
<laughs> นี่ผ่านหมู่บ้านที่น้องจอยอยู่ค่ะทัสคาสเตอร์อันนี้เป็นแม่น้ำอันนี้สะพานข้ามแม่น้ำแม่น้ำเดียวกันกับที่ที่ไหลผ่านเมืองทราย
Quick.
อืม ฟาร์มค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์มเนาะแถวๆนี้ อันนั้นก็ไถไถ ไถกลบหรือไถอะไรก็ไม่รู้จ้ะ <laughs> เวลาไซชอบมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า มันได้เห็นอะไรใหม่ๆพี่น้อง ได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้เห็น มีไอแบบว่า เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นอย่างก็ บุญตาของเรานะไซชอบไปไหมคะวันนี้ พอไหมเข้ามา อ่าเมืองนี้ไซก็เลยบอกถ้าผ่าน แถวหน้าบ้านเราจอดรับฉันหน่อยเด้อนะจ๊ะเพิ่นก็เลยได้รับทรายมาด้วยไซชอบไอ ชอบไปนะคะ ไม่ชอบอยู่เฉยๆไหมเป็นอะไรที่ ใหม่ๆเราจะชอบไป ดูไป แบบอยากดูอยากเห็นนั่นไหมจ๊ะพี่น้องค่ะ อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยจ้ะพี่น้องค่ะ มันดูคล้ายๆกันไปหมดเลยเนาะจ้ะ สำหรับทรายนะพี่น้อง ดูหมู่บ้านไหนก็คล้ายกันไปหมด เหมือนกับเหมือนกับว่าเคยเคยมาแล้วแต่ไม่เคยมาอย่างนี้เนาะจ้ะเนาะคล้ายๆกันไป ไปหมดเลยในอังกฤษนี้ ลักษณะสไตล์บ้านสไตล์หมู่บ้านนะจ๊ะ หมู่บ้านนี้ทรายเคยมาแล้วบ้านที่น้องจอยเล็กอยู่จ้ะ อีกจอยหนึ่งที่รู้จักกันนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ไม้เข้าไปติดต่อกับไอ้ ฟาร์มนี้อยู่เนาะจ้ะเนาะเอาเอกสารไป เขาก็ฟาร์มนี้เขาก็เป็นฟาร์มทั่วไปแหละจ้ะแต่เขาจะเป็นเขาจะสต็อกนะจ๊ะเนาะ เขาจะสต็อกไอ้ rapeseed นะนะสต็อกไว้หมายถึงว่าเก็บไว้ ไว้ขายในเวลาที่มันอ่า ราคาดีๆประมาณนี้นะคะเขาเขาเขามีที่เก็บประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ คือเป็นฟาร์มเหมือนหมายหมายถึงว่าฟาร์มที่รับซื้อนะจ๊ะเนาะ ฟาร์มที่รับซื้อแล้วก็เอาเขาไปเอาแล้วจ้ะจากฟาร์มเราตอนนั้น แต่ว่าเขาเอามาไม่หมดเนาะค่ะ เหลืออยู่ประมาณกี่ตันไม่รู้ไมค์ก็เลยต้องเอามาส่ง นี่แหละจ้ะ ต้องเอารถขึ้นไปตรงนี้ค่ะ เพื่อชั่งน้ำหนักไอ้ เม็ดน้ำมันเมล็ดน้ำมันที่เราเอามาขายจ้ะ
There you go.
นู่นสีแดงๆจ้ะจะเป็นน้ำหนัก อันนั้นโกดังเขาจ้ะโกดังข้างหน้า สองศูนย์เก้าหกศูนย์นั่นแหละจ้ะน้ำหนักสีแดงๆอยู่นู่นจ้ะ ฝั่งนู้นเป็นหมู่บ้านสร้างใหม่จ้ะหมายถึงว่าเป็นบ้านที่สร้างใหม่อยู่ในหมู่บ้านนี่ อะไรไม่รู้ที่น้องจอยอยู่จอยเอ้ยพี่มาข้างบ้านเธอเลยได้จอยวันนี้นั่นจ้ะ คือเป็นบ้านใหม่นะจ๊ะเนาะที่ทรายเคยพามาวันเกิดน้องจอยนะคะน้องจอยเล็กนะนะจ้ะ ส่วนใหญ่แถวนี้เขาก็สร้างสร้างขึ้นใหม่เนาะจ๊ะเนาะจะเป็นบ้านใหม่ สองปีได้แล้วมั้งสองสามปีนี่แหละจ้ะ
Forward a bit.
ฟาร์มนี้ทำหมูด้วยนะจ๊ะ ทำหมูด้วย เพิ่นไอ้พูดให้ไม้ฟังตะกี้ห้าพันตัวพี่น้องป๊าด หมูห้าพันตัว <laughs> ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มใหญ่ฟาร์มค่อนข้างใหญ่นะจ๊ะ แล้วก็ไอ้รับซื้อพวกไอ้ข้าวบาเล่สาลี่เขาสต็อกไว้นะจ๊ะแล้วก็พวกอันนี้ล่ะ rapeseed ก็คือเมล็ดน้ำมันนี่นะจ๊ะที่ ฟาร์มไม้เขาไม่ได้สต็อกกันนะจ๊ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ ฟาร์มไม้จะเน้นเป็นเป็นแกะนะจ๊ะเนาะแกะน้อย เลี้ยงแกะน้อยส่ง พวกที่ข้าวก็ก็ทำแต่ว่าจะไม่ได้เก็บไว้นะนะก็คือขายเลยทำเสร็จก็คือขาย Country road take me home <laughs> ร้องเพลงกันทำไมเขา Oh enjoy the trip people.
Oh, what a trip it was.
Oh, enjoy trip ไหมคะเพื่อนๆมาสักไหมเขาว่า
There we are, Liz. To wet her in that puddle.
นี่แหละค่ะพี่น้องคะขากลับแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศทางถนนให้ดูจ้ะวันนี้ทริปของทรายก็คือมาส่ง เมล็ดน้ำมันนี่แหละจ้ะวันนี้เนาะ ขอบคุณเด้อไมเคิลที่พามา เนาะจ้ะนี่แหละค่ะการเป็นสามีภรรยากันเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าสไตล์เนาะค่ะสไตล์แล้วก็การใช้ชีวิตแล้วก็ความชอบคล้ายๆกันก็จะอยู่ด้วยกันได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ของสายก็จะลุยๆหน่อยจ้ะสไตล์ลุยๆสไตล์ อ่าสวนฟาร์มประมาณนี้เนาะค่ะในเมืองบ้างนิดหน่อยประมาณนี้พี่น้องจ๋า ก็โอเคเข้ากันได้ถ้าใครไม่ชอบแบบฟาร์มแบบอ่า ความแบบลุยๆหน่อยเนาะค่ะไม่ได้ไฮโซหรูหราก็จะอยู่กับอยู่ด้วยกันไม่ได้ประมาณนี้กับกับพ่อไมค์สิเนาะค่ะถ้าชอบแบบเหมือนทรายชอบก็คือแบบบ้านๆแบบ ธรรมชาติสบายๆนี่ก็จะอยู่ด้วยกันได้นั่นแหละจ้ะเนาะ นั่นแหละสไตล์ของใครสไตล์ของมันค่ะอยู่แล้วมีความสุขก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะเนาะถ้าอยู่แล้วมันขัดกับตัวเองแล้วก็ไม่มีความสุข หรือว่า <laughs> รู้สึก อยู่ยากประมาณนี้ก็คงก็คงจะอยู่ไม่ได้นั่นแหละจ้ะหมายถึงว่าเลือกเอาเนาะค่ะชีวิตใครชีวิตมันก็คือ
Are you on here?
ทรายคิดว่าทุกคนนั่นแหละล้วนแล้วจะจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนี่แหละคิดว่าอะไรดีก็คือก็เลือกอันนั้นแหละให้ตัวเองเนาะพี่น้องเนาะทรายคิดว่านะโอเคนั่นแหละเดี๋ยว
Change.
ชมบรรยากาศ <laughs> ข้างนอกเนาะจ้ะเนาะเสร็จแล้วงานวันนี้เดี๋ยวทรายก็กลับบ้านไปทานข้าวเนาะจ้ะไมเคิล Thank you Michael
Yeah, it's been pleasant having you with me.
<laughs>
Three and one.
อันนี้
Neither gonna. It won't be for export, just for U K, I should think. It might be.
ขวา มือจ้ะขวามือนี้เป็นโรงเบียร์นะจ๊ะเนาะไฮนาเกนนะจ๊ะไฮนาเกน
Heineken, U K.
จ้ะที่อยู่หมู่บ้านจอยจ้ะผลิตให้ให้ ไฮนาเกนใช่ไม่รู้ว่าเขาส่งออกหรือว่าเฉพาะในอังกฤษเนาะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้ะเป็นโรงเบียร์ขวามือเรานี้ นั่งรถแทรกเตอร์มันอยู่สูงมันก็เลยเห็นชัดเนาะจ๊ะเนาะก็เลยถ่ายมาฝากพี่น้องจ้ะ นั่นละพี่น้องคะ วันนี้ทริปไซก็แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องไปส่งไอ้นั่นไปส่ง เมล็ด น้ำมันเนาะจ้ะแล้วก็นั่งดูชมวิวกันสอง ภรรยาสามีจ้ะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่า แค่เมียนั่งรถมานำก็มีแฮงแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คนที่เป็นสามีนะจ๊ะแค่ภรรยานั่งรถมาด้วยก็ชื่นใจก็ดีใจแล้วก็มีความสุขแล้วประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะชมวิวกันไปคุยกันไป เนาะ วันนี้แซก็จะจบไอ้คลิปไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเด้อพี่น้องคะ ดูแลสุขภาพจ้ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย